ระยอง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และท่านเจ้าหน้าที่พร้อมกับประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
เทศบาล นครระยองได้จัดงานประเพณีสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ประเพณี ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะเทศบาลนครระยองได้
สาม สอง หนึ่ง
ปรบมือ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ
เราได้ทำพิธีการเปลี่ยนผ้าอังสะพระพุทธอังคีรสองค์จำลองเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
นายกเหล่ากาชาดนะครับท่านรอง ผู้การจังหวัดนะครับท่านนายกท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารนะครับตามลำดับด้วยความเคารพนะครับ
ระยองนะคะท่านวิรยุทธ์อนุจิตอนันต์ค่ะ
ครับท่าน รองผู้การนะครับจังหวัดระยองนะครับท่านพันตำรวจเอกสมสมฤกษ์คำชูนะครับ
ค่ะและท่าน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองนะคะท่านพันตำรวจเอกอุทัยคงแก้วนะคะ
ผู้อำนวยการการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองนะครับ
ค่ะรวมถึงท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง
ปีใหม่ไทยเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ส่งน้ำพระพุทธนะครับส่งน้ำพระพุทธเจ้า นะครับ ก็ นายกเราอยู่แล้ว นะครับ พลังงานผู้สูงอายุนะครับ วันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ
ประเพณีสงกรานต์ของไทยเราไม่ใช่เพียงแค่การสาดน้ำกันเท่านั้นแต่ว่ายังมีประเพณีที่น่าสืบสานก็คือการสรงน้ำพระและการรดน้ำ
ครับ อยู่เชิดชูสถาบันครอบครัว สงกรานต์สายน้ำแห่งคุณค่า มรดกแห่งวัฒนธรรม พลังผู้สูงวัยสร้างสังคมไทย
ขวัญยืนนะครับ ศึกษาเป็นหมื่นปีนะ
ให้กำลังใจกับผู้สูงอายุด้วยครอบครัวด้วยเพราะว่าสำคัญ ครับ